ถ้าสามารถขอได้ทุกสิ่งที่เคยฝันถึง แต่ต้องแลกกับการไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกเลย คุณจะยังอยากได้อยู่ไหม ขอต้อนรับสู่ LearntoThinker ช่องแห่งนักคิด พื้นที่แห่งการเรียนรู้ คำถามนี้ฟังดูเกินจริง แต่ในชีวิตจริง เราแลกเวลา สุขภาพ ความสัมพันธ์ และความสงบในใจ เพื่อให้ได้สิ่งที่อยากได้ทุกวัน แค่ไม่มีใครบอกเราว่ากำลังแลกชีวิตอยู่ในอีกรูปแบบหนึ่ง ลองมองให้ลึกลงไปกว่านั้น ทุกครั้งที่เราทำงานเกินแรงเพื่อสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ทุกครั้งที่เรายอมให้ความเครียดกัดกิน เพราะกลัวไม่มีพอ ทุกครั้งที่เราเลื่อนจอเพื่อหาความหมายจากสิ่งที่คนอื่นมี เรากำลังตัดเวลาชีวิตทิ้งทีละนิด โดยไม่รู้ตัว คำถามไม่ใช่ว่า อยากได้อะไร แต่มันคือ อยากอยู่แบบไหน เพราะสิ่งที่ได้มาทั้งหมด ไม่เคยเท่ากับสิ่งที่เราเสียไปเพื่อให้ได้มันมา และบางที สิ่งที่คนส่วนใหญ่เรียกว่า ความสำเร็จ อาจเป็นเพียงชื่อใหม่ของความหลงทางที่สวยงามที่สุดในโลก ในวันที่เงินหาได้ยาก ความรู้สึกมีคุณค่าก็จางหายไปพร้อมๆกัน ไม่ใช่เพราะการขาดเงิน แต่เพราะโลกบอกเราว่า ไม่มีเงินเท่ากับไม่มีตัวตน เราถูกฝึกให้ใช้ค่าของตัวเอง แลกกับตัวเลขในบัญชี ยิ่งเหนื่อย ยิ่งต้องทำ ยิ่งว่างเปล่า ยิ่งต้องหาบางอย่างมาถม จนในที่สุดเราเริ่มไม่รู้ว่ากำลังใช้ชีวิต หรือแค่พยายามไม่ให้ตัวเองจน สังคมในตอนนี้ทำให้คำว่าอยู่รอดถูกยกขึ้นเหนือคำว่าอยู่ดี เราวัดกันด้วยราคาโทรศัพท์ที่ถือ รถที่ขับ หรือบ้านที่ผ่อน คนที่มีน้อยถูกมองว่าล้มเหลว ทั้งที่บางคนมีเพียงน้อย แต่ยังยิ้มได้จากใจจริง ความยากจนที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่การไม่มีเงิน แต่คือการไม่มีเหตุผลให้ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เพราะไม่รู้จะสู้เพื่ออะไรอีกแล้ว เมื่อความหมายของชีวิตถูกยึดไว้ด้วยราคาของสิ่งของ ความสุขก็กลายเป็นสินค้าที่ต้องซื้อ และเรากลายเป็นผู้บริโภคของฝันคนอื่น โดยไม่รู้ตัว ประโยคที่ว่า เงินซื้อได้ทุกอย่าง ฟังดูทรงพลัง แต่ความจริงแล้ว มันเป็นเพียงภาพลวงตาที่ถูกขายให้เราเชื่อมาตลอดชีวิต ลองสังเกตตัวเองดูว่า ทุกครั้งที่ได้เงินมากขึ้น ความสุขก็มากขึ้นเพียงชั่วครู่เดียว พอความรู้สึกดีเริ่มจางลง สมองก็ผลักให้เรามองหาสิ่งที่แพงกว่า ดีกว่า ใหญ่กว่าทันที นี่ไม่ใช่ความผิดของเรา แต่เป็นกลไกโดปามีนที่ทำงานอย่างซื่อสัตย์เกินไป เราถูกหลอกให้เชื่อว่า ของชิ้นถัดไปจะทำให้รู้สึกเติมเต็ม แต่ยิ่งไล่ตามมากเท่าไหร่ เรายิ่งค้นพบหลุมอีกหลุมหนึ่งที่ลึกกว่าเดิม และสุดท้ายเราก็อาจไม่ได้ต้องการของชิ้นไหนเลย แต่ต้องการความรู้สึกมีตัวตนจากการได้มา ความมั่นคงที่หวังไว้ไม่เคยเกิดขึ้นจริง เพราะเมื่อมีมากขึ้น เรากลับกลัวจะเสียมันมากกว่าเดิม มีบ้านแล้วก็กลัวผ่อนไม่ไหว มีเงินเก็บก็กลัวไม่พอ มีงานดีขึ้นก็กลัววันหนึ่งจะตกงาน เงินซื้อความสบายได้ แต่ซื้อความสงบไม่ได้ ซื้อความนิยมได้ แต่ซื้อความมั่นคงในใจไม่ได้ ซื้ออนาคตได้ แต่ซื้อความรักต่อชีวิตตัวเองไม่ได้เลย และนี่คือจุดที่คนจำนวนมากเริ่มสับสน คิดว่าตัวเองต้องการเงินเพิ่ม แต่จริงๆ แล้วต้องการความรู้สึกปลอดภัยภายในใจมากกว่าทุกอย่างบนโลกนี้
ความต้องการที่จะได้มากกว่าเดิม ไม่ได้เกิดจากความเห็นแก่ตัว แต่มาจากกลไกพื้นฐานที่สุดของมนุษย์ ความอยากเอาตัวรอด แต่เมื่อมาถึงยุคที่ไม่ได้ล่าสัตว์ ไม่ได้ต้องหนีภัย ความอยากอยู่รอดจึงแปลเป็นความอยากได้เพิ่มแบบไม่มีเพดาน สมองผลิตโดปามีนทุกครั้งที่เราคาดหวัง ไม่ใช่ตอนที่เราได้มาแล้ว ความสุขจึงอยู่ที่จุดหมายถัดไปเสมอ ไม่เคยอยู่ตรงหน้าที่กำลังหายใจอยู่ตอนนี้เลย นี่คืออีกเหตุผลที่บางคนทำงานจนล้มทั้งยืน แต่ยังบอกตัวเองว่าอีกนิดเดียว และเป็นอีกนิดเดียวที่ไม่มีวันไปถึง เราเชื่อว่าการได้มากขึ้นจะทำให้เป็นคนที่ดีกว่าเดิม แต่ความจริงคือเราแค่พยายามหลีกหนีความรู้สึกไม่พอใจในตัวเอง ความสำเร็จเลยกลายเป็นกระจกบานหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นความกลัวลึกๆว่า ถ้าวันหนึ่งไม่มีสิ่งเหล่านี้ เราจะเป็นใคร มนุษย์จึงวิ่งไม่หยุด ไม่ใช่เพราะอยากได้มากขึ้น แต่เพราะไม่รู้จะทำยังไงกับความว่างเปล่าในใจที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา และคำถามสำคัญที่สุดคือ ถ้าวันหนึ่งเราหยุดวิ่ง เราต้องสบตากับตัวเองในวันที่ไม่มีอะไรพิเศษ เราจะมองเห็นอะไรในตัวคนนั้นบ้าง
เมื่อความอยากได้ไม่มีวันจบ นักปราชญ์และศาสนาจึงพยายามตอบคำถามเดียวกันมานับพันปี ทำไมมนุษย์ถึงไม่เคยพอ ฮารารีบอกว่า ความอยากคือกลไกวิวัฒนาการที่ทำให้มนุษย์รอด พุทธศาสนาบอกว่า ความอยากคือรากของทุกข์ สโตอิกบอกว่า สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ควรวาง และศาสตร์จิตวิทยาบอกว่า มนุษย์ต้องการความหมายมากกว่าความสำเร็จเสมอ ทั้งหมดต่างพูดตรงกันโดยไม่ได้นัดหมายว่า
เราจะเป็นอิสระได้ ก็ต่อเมื่อหยุดวัดคุณค่าตัวเองด้วยสิ่งที่เรามี สิ่งที่เรียกว่า พอเพียงเชิงจิต ไม่ใช่การปฏิเสธความทะเยอทะยาน แต่เป็นการรู้ว่าเราไม่ควรฝากหัวใจไว้กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เมื่อมองลึกเข้าไปในความต้องการ เราจะพบว่า เราต้องการเงินเพื่อรู้สึกปลอดภัย ต้องการความสำเร็จเพื่อรู้สึกว่าตัวเองคู่ควร ต้องการการยอมรับเพื่อไม่ต้องอยู่ลำพัง ต้องการมากขึ้นเพื่อกลบเสียงเล็กๆ ที่บอกว่ายังไม่ดีพอ ในเชิงพุทธ นี่คือตัณหาที่รัดชีวิต ในเชิงสโตอิก นี่คือสิ่งภายนอกที่ไม่มีวันเติมเต็ม ในเชิงจิตวิทยา นี่คือช่องว่างทางคุณค่าที่รอให้เราเข้าไปนั่งฟัง ไม่ใช่พยายามถม ความพอเพียงของจิต ไม่ได้เกิดจากการมีน้อย แต่เกิดจากการเห็นว่า ต่อให้ได้มากแค่ไหน มันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เรารักตัวเองมากขึ้นได้เลย และบางที ความหมายของการมีชีวิต อาจไม่ใช่การได้ไปถึงยอดที่สูงที่สุด แต่อาจคือการกลับมารู้สึกถึงความเป็นมนุษย์ ที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้โลกเห็นอีกต่อไป
ความทะเยอทะยานเป็นพลังที่ขับดันมนุษย์มาทุกยุคสมัย แต่พอผ่านเส้นบางๆ เส้นนี้ไป กลับกลายเป็นภัยคุกคามที่เราสร้างให้ตัวเองโดยไม่รู้ตัว หลายคนทำงานหนัก ไม่ใช่เพราะต้องการความสำเร็จ แต่กลัวว่าถ้าหยุดแล้ว โลกจะรู้ว่าเราไม่เก่งอย่างที่คนอื่นคิด บางคนสะสมเงินทองไม่ใช่เพื่ออนาคต แต่เพราะความกลัวในอดีตยังทำให้ใจสั่นอยู่ทุกคืน พอความสำเร็จกลายเป็นเกราะป้องกันความรู้สึกอ่อนแอ เราก็เริ่มใช้มันผิดที่ ใช้มันเพื่อหลบ ใช้มันเพื่อซ่อน ใช้มันเพื่อกลัวคนเห็นตัวตนที่เปราะบางที่สุดของเรา นี่คือกับดักที่ดูเหมือนเป็นทางรอด เพราะภายนอกทุกอย่างดูดี ดูมั่นคง ดูไปได้ไกล แต่ข้างในกลับยิ่งกลวงจนไม่กล้าแม้แต่จะหยุดพัก คนจำนวนมากไม่ได้ไล่ตามความสำเร็จ แต่กำลังหนีความรู้สึกไร้ค่าที่ไม่เคยได้รับการยอมรับ และเมื่อหนีไม่เป็น ความเหนื่อยล้าเลยดูเหมือนหน้าที่ ความทุกข์เลยดูเหมือนเส้นทางปกติของคนมีอนาคต ความสำเร็จที่ไม่พาหัวใจกลับบ้าน คือความสำเร็จที่กัดกินเรา เหมือนปีนยอดเขาสูงจนสุดปลายฟ้า แต่พอไปถึงกลับพบว่ามีแค่ลมเย็นๆกับความเงียบที่ถามกลับอย่างเบาว่า แล้วสิ่งที่คุณเหนื่อยจนแทบไม่เหลือลมหายใจ อะไรในนั้นทำให้รู้สึกว่ามันคุ้มค่าจริงๆ ความหมายของการมีชีวิตไม่ได้ปรากฏในวันที่เราประสบความสำเร็จใหญ่โต แต่มักโผล่ขึ้นมาเงียบๆในวันที่ไม่มีอะไรพิเศษเลย บางครั้งมันอยู่ในเช้าที่เรายังหายใจได้ อยู่ในมือที่ได้จับของคนที่รัก อยู่ในรอยยิ้มเล็กๆจากคนแปลกหน้า หรือแค่อยู่ในความรู้สึกว่า วันนี้ยังอยากตื่นขึ้นมา หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อไปให้ไกล แต่ลืมถามตัวเองว่าไปเพื่ออะไร เพราะถ้าจุดหมายคือการมีมากขึ้นเรื่อยๆ มันอาจไม่มีทางไปถึง แต่ถ้าจุดหมายคือการได้รู้สึกมีชีวิต มันเกิดขึ้นได้ทุกครั้งที่เรามองสิ่งรอบตัวด้วยสายตาที่ไม่เร่งรีบ การมีชีวิตจริง ๆ อาจไม่เกี่ยวกับการได้มากหรือน้อย แต่อยู่ที่ว่าเมื่อเราอยู่กับความธรรมดา เรารู้สึกขอบคุณมันได้ไหม หรือเรายังต้องการเหตุผลพิเศษเพื่อตัวเองรู้ว่ามีคุณค่า มนุษย์มีแนวโน้มมองข้ามทุกอย่างที่คุ้นเคย ทั้งสุขภาพที่ยังดี เพื่อนที่ยังอยู่ ความรักที่ยังไม่หายไป เพราะจิตใจชอบมองหาสิ่งที่ไม่มี มากกว่าสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า แต่ถ้าวันหนึ่งเราเริ่มมองเห็นความหมายเล็ก ๆ ที่หล่นอยู่ตามทาง ความเหนื่อยล้าจะไม่ใช่ศัตรู ความล้มเหลวจะไม่ใช่ปม และการมีไม่มากพอจะไม่ใช่คำพิพากษาตัวเองอีกต่อไป เพราะความหมายของการมีชีวิตไม่ได้ซ่อนอยู่ในอนาคต มันอยู่ในวินาทีสั้น ๆ ที่เรารู้สึกว่า การได้อยู่ตรงนี้มีคุณค่ามากกว่าที่คิด
ลองจินตนาการว่า ถ้ามีใครสักคนยื่นสัญญามาให้ โดยระบุว่า คุณจะได้ทุกอย่างที่เคยปรารถนา บ้าน รถ เงิน ความสำเร็จ ชื่อเสียง ความรัก แต่มีเงื่อนไขเพียงข้อเดียว คือคืนนี้คุณจะไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย คุณจะเซ็นไหม คำถามนี้ไม่ใช่การทดสอบความกล้าตาย แต่กำลังทดสอบว่า สิ่งที่คุณอยากได้ มีค่ามากกว่าการได้มีชีวิตอยู่หรือเปล่า เพราะในวันที่เงินทองหายาก ความกดดันสูงจนหายใจติดขัด การงานไม่มั่นคง อนาคตไม่ชัดเจน หลายคนเผลอคิดว่า ถ้าได้ทุกอย่างที่อยากได้ ชีวิตคงจะดีขึ้นทันที ทั้งที่ความจริง สิ่งที่เราต้องการอาจไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ แต่เป็นความรู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่มันคุ้มค่า เราวิ่งไล่ทุกอย่างที่อยู่ไกลออกไป จนลืมคุณค่าของสิ่งที่กำลังหายใจอยู่ตรงหน้า ลืมว่าความหมายของชีวิตไม่เคยซ่อนอยู่ในราคาสินค้า แต่ซ่อนอยู่ในคุณค่าที่เรามอบให้กับตัวเอง บางทีสิ่งที่เราตามหามาตลอด อาจไม่ใช่คำว่าสำเร็จ แต่อาจเป็นคำว่า พอแล้วกับวันนี้ โดยที่หัวใจยังเลือกอยากมีวันพรุ่งนี้ต่อไป แล้วคุณล่ะ ถ้าได้ทุกอย่างจริง ๆ แต่ต้องแลกกับการไม่ตื่นขึ้นอีกเลย สิ่งเหล่านั้นยังน่าแลกอยู่ไหม หรือจริง ๆ แล้ว สิ่งที่คุณอยากได้ที่สุด คือการยังได้ตื่นมาเพื่อมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ต่อไปอีกวันหนึ่ง ฝากมุมมองของคุณไว้ในคอมเมนต์ แล้วอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการเดินทางของความคิด แล้วเราจะไปด้วยกันที่นี่ LearntoThinker ช่องแห่งนักคิด พื้นที่แห่งการเรียนรู้